อ่ะก็กราบสวัสดีนะเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel ทุกคนทุกท่านเลย อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับคล้ายๆกล่องหนังเลยนะครับเนี่ยตรงกลางก็จะมี เครื่องหมายคล้ายๆรูปนกอยู่ที่หน้ากล่องนะครับ ข้างในเนี่ยนี่ผมแกะเหรียญออกมาแล้วนะครับเหรียญก็จะอยู่ข้างในในนี้อีกทีหนึ่ง เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับข้อความว่ากรมธนารักษ์นะครับผมตรงนี้เลย เนี่ยเหรียญที่จะขายได้นะครับก็คือเหรียญที่มาพร้อมกับกล่องแบบนี้นะครับ เพราะว่า มีราคานะครับให้แน่นอนนะครับ ในส่วนของด้านหน้าอันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับสภาพเนี่ยสวยๆไม่ผ่านการใช้เลย นะครับ ก็จะเป็นรัชกาลที่เก้ากับรัชกาลที่ห้านะครับผม นี่สภาพสวยๆ ยู เอ็น ซี เลยนะครับเหรียญนี้ ด้านหลังเนี่ยเราเห็นตรงกลางไหมครับ ตรงกลางก็จะคล้ายๆกับ อ่าเรียกว่าเป็นวงขอบเหมือนเหรียญสิบนะเป็นไส้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีขอบเหรียญ ซึ่งไอ้เครื่องหมายตรงนี้นะครับ มันจะเป็น เครื่องหมายนะครับ กระทรวงการคลังนั่นเอง โดยจะมีข้อความนะครับในฝั่งของด้านบนนะครับณตรงนี้นะครับว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีกระทรวงการคลังนะครับพศสองพันสี่ร้อยสิบแปด ถึงพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ ชนิดราคา ยี่สิบ บาทนะครับ เหรียญนี้นะครับจะมีจำนวนการผลิตทั้งสิ้นอยู่ที่ประมาณ แปดแสน เหรียญเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่ อ่าไม่ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยนะครับ พอดีพอได้นะครับสำหรับเหรียญนี้ ซึ่ง นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีเหรียญนี้เปล่าๆนะครับสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณหกสิบนะครับผม แต่ถ้าสภาพสวยๆนะครับ แบบนี้นะครับแบบในคลิปสภาพสวยๆแบบในคลิปนะราคาก็เล่นกันอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แต่ถ้ามีมาพร้อมกล่องนะครับ พร้อมกล่องแบบนี้นะครับ พร้อมกล่องแบบนี้ นะครับถ้ามีมาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับ ราคาเนี่ย พุ่งไปจนถึงสองร้อยเลยนะครับผม ซึ่งถ้าใครมีนะครับ ก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเพจนะครับใน Facebook ไว้ให้นะครับ ใต้คลิปคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็ใครที่มีก็อย่าลืมนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะ รับตอบกลับนะครับ ว่าท่านใดที่มีเหรียญแบบนี้นะครับแล้วก็ต้องการที่จะ ขายกับทางช่องเรา นะครับ รับซื้อเหรียญนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะครับ กระทรวงการคลังนะครับ แบบนี้แบบในคลิปนะครับ ไม่ต้องดูอะไรเป็นพิเศษนะครับ อ่าแต่ว่าราคาอาจจะ ไม่สูงมากนักนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตที่เยอะนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครที่มีแล้วต้องการที่จะขายนะครับ ก็ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ หรือข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของเรากันด้วยนะครับในวันนี้นะครับเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ